ครับก็สวัสดีเอฟซี
พี่ก้อง ฝั่งไหน
ตะกร้อเนมทุกท่านนะครับ มาดูตะกร้อข้ามหัวกันบ้างนะครับ
ฝั่งไหนเนี่ย
หนุ่มสไปร์บางพลีนะครับ โอ้ปะทะกับ
ชอบฝั่งไหน
อุ้มอาร์ตบางบ่อนะครับ และข้ามหัวแปรระหว่างอาร์ตกับสไปร์นะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับ ลองรอฟังกรรมการสักครู่นะครับ เรียกว่าบุกกันหน้าดูครับ ฝั่งบางบ่อครับไล่ทุกลูกครับ
สามต่อสี่เสิร์ฟครับ
สามต่อสี่ครับ หนุ่มได้เสิร์ฟครับช่องกลางไม่มีคนรับครับอาร์ตไม่เปิดครับ เอาครับสี่เท่ากันครับโอ้โหสูสีคู่ขี้ครับตั้งแต่ต้นเกมนะครับ
สี่ต่อสี่
ครับเสิร์ฟอีกครั้งครับ หน้าขวาอุ้มครับ ยกคืนมาสวยครับลูกนี้
เออยาวยาว <laughs> ยาวบอกไม่เกี่ยวมาปันลูกปืน
สี่ต่อสี่ แต้มไหม
ไปเตะเดินมาเตะเตะ
สี่ต่อ
สี่ต่อสี่ครับโอ้ โหจัดลูกนี้สวยงามเหลือเกินครับลูกเสิร์ฟครับ โอ้โหได้แต้มเลยครับ
แม่งที่ไปพลิกมาเว้ย ดูยากว่ะ
ทันแล้วก็หนีออกไปใหม่ครับ
ห้า ต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับเอาที่เดิมครับแต่ว่ามันสูงขึ้นครับเอา
มันยามเต่า
ยก
เอ็ดแปดโมงอ่ะ
ยกมาหาหัวเสาเลยครับ เอาครับสไปร์ไปเสิร์ฟบ้างครับสี่ต่อห้า
ปากน้ำบอก
พลิกเน็ตมาครับอาร์ต หน้าขวาครับติดหนุ่มนะครับอย่างนี้สไปร์หยอดเนียนมากครับห้าเท่ากันครับโอ้โหสูสีอีกแล้วครับ หนีกันไม่ออกครับ
ห้าต่อห้า
เสิร์ฟต่อครับสไปร์ห้าเท่ากัน ไม่ข้ามแล้วครับ
ห้าต่อห้า
อุ้มโยงไหมครับ สไปเปิด เอาครับล้นหรือเปล่าไม่ถึงครับลูกนี้เป็นแต้มไหมหน้าขวาติดหลังเท้าโอ้โหอาร์ต อย่างติดอุ้มครับ บุกใหม่ครับ ล้นไม่ถึงครับสไป ตีโอ้ยยกถอยหลังไปนิดนึงครับ หนุ่มบางพลีครับ หนีออกไปใหม่ครับ
หกต่อห้า
หกต่อห้าครับ โยงหลังใหม่ครับสไปเปิด ครับหนุ่มยกสวยครับตรงนี้ เอาครับ ล้นคืนครับ
โอ้โหยกล้นอีก
หยอดอีกแล้วครับลูกนี้โอ้ เปลี่ยนทรงครับ
ห้าต่อหก
ห้าต่อหกครับ หนุ่มบางพลีกลับไปเสิร์ฟครับหน้าซ้ายมาครับเปิดได้ครับอาร์ต ยกสวยเหลือเกินครับ
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ มือเสิร์ฟ
พี่ก้องมือเสิร์ฟ
ต้องทันกันครับเวทแบบนี้ครับ
มือเสิร์ฟจังห้าร้อยนะ
หกต่อห้า
หกต่อห้า ช่องกลางครับหนุ่ม ดันมาห่างแล้วครับสไปร์กดมาครับติดซ้ายอาร์ต ล้นครับ
ล้นอีกแล้ว โอ้ล้นอีกแล้ว
อย่าทำท่าหลายอย่าทำท่าหลาย
เปลี่ยนส่งครับ เวทนี้มันต้องวัดยกปิ่มอ่ะใช่ปะล่ะเพราะมันยกห่างมันตีไม่ลงไง
ห้า ต่อหก
ห้าต่อหกครับหมาที่อุ้มครับ
ยกให้ได้ตีก็พอแล้วยังได้อยู่โอ้โหห่าง
เนี่ยเห็นป่ะห่างนี่ติดเกี่ยวจริงเวทมันเกี่ยวกันอ่ะ เอาเลยครับแต้มสกอร์เท่ากันอีกครั้งครับหกต่อหกครับ
มอดจานมอดห้าสี่ลง ลองสี่ร้อย ขอฝั่งนี้ลองนะครับ
ต่อหก
หนุ่มโยงมาครับ
พอแล้วพอแล้วเล่นเล่นพอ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  พอได้เล่น
ล้นอีกแล้วล้นอย่างเดียวเลย
ล้นอีกแล้วนะครับ
ตายล้นอย่างนี้
เอาครับจะหลอกไม่
มันคิดเยอะเหรอ
ผ่าน ล้นอีกที
ล้นอีกแล้ว ไม่จำเป็นต้อง
เสยมาหลังครับเอาอยู่ครับอุ้ม เอาครับติดหัวครับสไปร์ โอ้ยโดดหลอกครับ
ล้นอย่างเดียว
เอาไหมอุ้มเอาไหมน้อง
ฮอตบอกไม่เบื่อเรื่องไงคู่นี้เตะกันครั้งที่แปดสิบเก้า
เหรอจริงเหรอ เออ อย่าไปเล่นเลย ไม่รู้จะหวานหน่อยอย่าไปเล่น
เจ็ด ต่อหก
ดีกว่าแปลแลกข้ามฟรีนะ <laughs> ดูแบบนี้มันยังตื่นเต้นเร้าใจบ้าง
มันยังไวกว่าเออ มันยังแต้มมันยังไวฮะ
ต่อหก
เจ็ดต่อหกครับ ฝั่งขึ้นนำครับเอา ยกสวยครับ กด
เล่นพี่ก้องดีกว่าวะ มีราคาเปล่า
หก ต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ
บวกเยอะนะเนี่ยบวกหัวก้อยเนี่ยบวกไปเยอะแล้วนะเนี่ย
หน้าขวาครับหนุ่ม
เราในเงินก่อน
โรยมาครับ เอายังไง โดดหลอกอีกแล้วครับ ทางนี้โดดหลอกเขาทางนู้นนิ่ง
ซีเมนต์เหรอ
เจ็ดต่อหก
ลองนี่ยังไง อาร์ตเปิดครับ
โดนซีเมนต์เหรอ
ยอด ไม่เนียนครับแต่ยังเอาได้ครับ ล้นหลังเท้ามาไม่ได้ครับ
หก ต่อเจ็ดครับ
หกต่อเจ็ดครับ เปิดด้วยหัวครับสไปร์ หยอดครับ
มีแต่หยอด
แปรยังอยู่ในกรอบอยู่ครับเอ้านม ยกห่างถอยหลังครับ
แต้ม
เอาครับอุ้ม
โอ้ยก็ยกไม่เข้า
ห่างถอยหลังครับ โอ
เออ้
ได้แต้มครับเจ็ดเท่ากันครับ
อุ้มอย่าหย่อนอุ้มอย่าหย่อนโชงยง เวลาพี่โยกก็ดูดิ บ้า อ่านดูดี ลูกอยู่ในซอง
เจ็ดเท่ากันครับอุ้มไปที่สไปร์ครับ หยอดครับ ถ้าหยอดแบบนี้ได้ได้เปรียบนะลูกหยอด
อืม นิ่งไม่ทันหรอก
อืมพอจะเข้าไปหลัง อยากทำเป็นอย่างนี้
เหมือนเอาเหมือนเอาฝ่าเท้าแต่
อยากทำเป็นนะ
มันถนัดใครถนัดมันไง คนถนัดหัวมันก็หยอดได้
สะดุ้งต้องใจอ่ะ
คนหัวอาชีพมันก็หยอดได้
อาร์ตเปิด คือหยอดเนียนมาก
หยอดเนียน
เปลี่ยนทรงครับ
แต้มแต้ม แปดเจ็ด
แต้มเหรอ
แปดต่อเจ็ด
อ๋อเกี่ยวป่ะ
แซงแล้ว อืมเกี่ยว
แปดต่อเจ็ดครับฝั่งนู้น ขึ้นมาเอาอาร์ตเปิด ลดหรือเปล่า
อ่าปล่อยเหรอ
โอ้เอาได้ครับ สกิดบางๆครับอาร์ตบางบ่อครับ
เกมแม่งไวนะ กรรมการไม่เบรกไม่อะไรเลยไม่มีใครค่อยเบรกเกมเลยแม่งไปอย่างเดียวเลย
ต่อแปด
แบบต่อเนื่องเลย
โยงหลังไหมครับ อาร์ตยังไงอุ้มงัดเข้ามาเอาอาร์ตเล่นจังหวะซัด
เออ
โอ้โห
ต้องอย่างนี้ดิ
เป็นแต้มไหม แพ้เท่ากันครับโอ้สูสีครับ
เจ็ดสิบสองเหรอ
สวัสดีพี่อนันต์ครับสวัสดีป้ายาด้วยครับผม
จะแซงตอนไหน จะแซงไหมพี่น้อง
แปดต่อแปด
แปดเท่ากันครับอุ้ม โยงหลังครับสไปร์ หนุ่มยกสวยครับพวกนี้
เออ
โอ้โห
มาดิ
ลูกนี้ครับ
บอยบอยบอยอย่ามือเด้อ
ลูกมันไม่ไหลเข้ามาข้างหน้าแล้ว กลับขึ้นมานำอีกครั้งครับ
ห้าสี่ลงห้าสี่ลง
ผัดกันนำครับ
เอาเอาบอเอาบอห้าสี่ลงสี่ร้อยนี่กูกินร้อยหนึ่งพอแล้ว ผมลอง
แต้มพร้อมเก้าต่อแปด
โอเค
เก้าต่อแปดครับ
โอเค
โยงหลังใหม่ครับ
ไม่พ้นสี่ร้อยสี่ร้อย
เออครับนม
โอเค
หล้นครับเอาครับอุ้มเป็นแต้มหรือเปล่าครับอาร์ตบางบ่อ
ลูกชิ้นก็มี
ปริมเน็ตกับล้นนี่ครับมันเส้นบางๆขั้นอยู่ครับ
ผมจะดีบ้านคนนี้ใน
สองแต้มติดครับจากทีมงาน
กาฬสินธุ์มีหลายกว่านี่
อุ้มบางพลีครับ
อาเสียไปสามร้อยเหรอ เลี้ยงลำพร้อมเลี้ยงลำพร้อมมาดิ
สิบต่อแปด ออกหลังไปครับ
ที่อยู่โตสนุกเนี่ยมาลำพร้อมมันอยากสนุก อันนี้ก็เลี้ยงน้อย
แปด
ขวดเล็กขวดเล็ก
ต่อสิบ
แปดต่อสิบ
ลูกพี่ไม่สนับสนุน
เอาครับหยอดลูกนี้อ่านได้ครับหนุ่ม
นี่นี่เป้านี้เป้านี้
หยอดคืนครับเนียนกว่าครับเอาเป็นแต้มครับ
เป้านี้เป้านี้
ไล่มาครับแต้มเดียวทันครับเก้าต่อสิบ หน้าขวาครับอุ้ม ดันไปครับห่างนิดนึง หยอดเนียนครับ
สามสองลง สามสองลงนี่สองร้อยนี่ โอเค พี่เอาฝั่งนู้นลองนะ
สิบ
โอเค
ต่อเก้า
วันนี้ต่อเองต่อฝั่งนี้โอเค
สิบต่อเก้าครับ
ลองสามสองลองห้าสี่
หน้าซ้ายครับสไปเปิดได้ครับ
กูหลุดเลย ทำไรยังไงก็ฆ่ากันโลดมึงสองคนอ่ะ
เอาครับอุ้ม เก็บได้ครับ
อย่า
ตีไปครับหนุ่มเก็บด้วยหัว ไปกดหน้าขวาครับ เปลี่ยนส่งครับขึ้นแท่นไม่ได้ครับฝั่งนี้
ทีหลังระวังไอ้อันนี้ของพี่ไม่ได้กินนะนี่
อะไร
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าต่อสิบครับ
เมนผมว่า
ช่องกลางครับอาร์ต
อาดมันก็บ่ธรรมดาได้อาดหัวมันเดี๋ยวนี้
ลากเองครับ
เออ
ตีเหลี่ยมลูกนี้ครับสวยงามครับ
เดี๋ยวนี้หัวอาร์ตมันรูปหล่อด้วยนะอาร์ตมันรูปหล่อสมองมันดีด้วย
เหี้ยร้อนอย่ากวนอย่ากวนร้อนไอ้เหี้ย
เอฟซีอาร์ตบางบ่อคือเก่าแหละ
สิบต่อเก้าครับ ไล่หน้าขวาไปครับหนุ่ม โรยเข้ามาสวยครับ
ก็ไออย่าช้ากันมันนั่นอย่าช้าไหม
เก้าต่อสิบเสิร์ฟครับ
เก้าต่อสิบครับ เปิดด้วยหัวครับ อุ้มลูกนี้ยกสวยครับ โอ้โหติดเกี่ยวครับหนุ่มสไป เอาเก็บได้ครับมันก็ตีมาครับ
โอ้ย
เอาได้ครับ โอ้โห
อุ้มปืนยกงามถึงว่าฮัม
ยกสุดยอดกันทั้งนั้นเลยครับลูกยกครับ
อ่าเอฟซีลูกพี่
สิบต่อเก้าครับอุ้มโรยไปครับ
ไม่มงลงยังไงวะ
ตัวใครตัวมันกล้าเอ้ย
หยอดอีกแล้วครับ
เอฟซีเขาละกล้าตัวใครตัวมัน
หยอดแล้วมีเกี่ยว
โอ้รอนะซ้อมไม่ซ้อมไม่ได้หรอก
เก้าต่อสิบครับเอาครับหนุ่มโยงมาบ้างครับ อาร์ตเปิดครับ
ก็ไม่ได้ซ้อม
อุ้ม ล้นหรือเปล่าครับ
โอ้
ไม่ล้นนะครับ
ยสวยเหลือเกิน
โอ้โห
หัวดีนะเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนทรงครับ
มันดีกัน แต่หน้าตายังมันหานั้นมันหล่อเลย
สิบต่อเก้าครับอุ้มแทงพลิกเน็ตไปครับสไป เอาละขึ้นแท่นครับฝั่งนี้ครับ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ แต้มเดียวเกมครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับดูครับหนุ่มยกสวยเหมือนกันครับ หยอดต่อหน้าครับเก็บได้ครับ โอ้ยกล้นไปครับ เอาใหม่ครับ โอ้ยสะบัดลูกนี้สวยครับยังไม่เกมครับ เก้าต่อสิบเอ็ดครับสไปร์เสิร์ฟบ้างครับ เอาครับ เกือบชนกันครับเอา แทงไหมครับติดหัวครับลูกนี้ กดมา เอาครับอาร์ตขอเล่นเองครับ ตีแก้ไปก่อนนะครับ ฝั่งโน้นครับบุกเพื่อทำแต้มครับตียังติดเกี่ยวอาร์ตครับ ลากมาครับ ไอหาหนุ่มครับโอ้ย
โอ้ยอาร์ตมันไม่ธรรมดานะหัวมันเดี๋ยวนี้นะ
เบรกเกมไว้ก่อนไม่ให้แต้มครับ
อาร์ตมันหัวดีเยอะ
จะกินหรือเปล่า
อะไรหนึ่งร้อย
เก็บเสิร์ฟอุ้มบางพลีครับแต้มเดียวเกมครับ
ความจริงกูได้กำไรแน่
สิบเอ็ดต่อเก้าโยงหลังใหม่ครับ โรยมาครับสไปร์โอ้ยตีง่ายๆครับลูกนี้ เก้าต่อสิบเอ็ดครับ เปิดด้วยซ้ายครับอาร์ต อุ้มด่านไปสวยครับ กดไม่เหลือครับ
แม็กสองเอาไปแม็ก สามเอาไปสองร้อย
เอาครับอาร์ตเสิร์ฟบ้างครับ ช่องกลางครับหนุ่ม
เกี่ยวหน่อยหนูเกี่ยวหน่อย
โรยมา โอ้สะบัดหนีครับ
ไม่เกม หนังชีวิตให้ผมนะไม่เกมพี่ก้องนานแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ หน้าขวาสุดๆครับ หนุ่มโรยมาล้นแล้วครับ
เกมอย่างนี้ต้องเกม
เก มแม็กจ่ายเงินแม็ก แม็กจ่ายเงินเก็บ
แล้วก็เกมครับโอ้โหมาเบียดแซงท้ายเกมครับ อาร์ตบางบ่อกับอุ้มบางพลีครับเอาชนะไปครับ